ฮู้บ่ว่าเจ้าของติดหนึ่งมาแรงอะ เขาดีใจทั่วประเทศ เจ้าของอยู่ซื่อๆอยู่แหม
น้องนอนมาตื่น
บ่เอาขอบคุณพี่น้อง FC ในเร็วเพิ่นซอยแซ่
เอาวันพี่น้อง FC ทุกคนเนี่ยซอยแซ่ซอยเสียเขาเลยหนึ่งหัวใจหักให้หักหลายจุ๊บจุ๊บ
อุ่มทั้งโอ้ย บ้านคนไปขายกระเป๋า
โอ้
อึ้งเผาแล้วมั้ย
โอ้
เอาอึ้งเผาห้องไหนดี
บิบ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 
พูดอะ พูด
อันนี้ ไอ้อึ้งบักแดงเท่าไหร่ แป๊บแป๊บแป๊บ
อึ้งเผาห้อง
อันนี้กินเป็นซื้อห้องว่าเป็นเนาะ อึ้งข้างห้องน้ำห้องแดง
เขาคือรู้เจ็บ
ไอ้หน้าพลังอึ้งดู ให้เสียงเลยอึ้งห้องแดง ฮะ อึ้งมาในห้องอู้ ไอ้หน้าพลังอึ้งดู ให้เสียงมันเลยอึ้งห้องแดง ฮะ อึ้งมาในห้องอู้
เพื่อ
โอ้ บันนี้อึ้งอยาก
กับมา
เออพี่
อยู่นั่นน่ะ
เนี่ยหน่อยก็มาจำตัวยต้มไก่ตัวยเก่านั่นตี
แตนแตน
แตน แตน แตนแตนต่อแตนแตน
เออ
ไอ้ข้าเอาบานตอนพิมพ์ปู
มันปวดใครตัว
มันต้องมาเข่าหมดแค่ไข่แน่นอนเออ อันนี้กับพระกุยานปานย่านงูเหลือมมาโลด
มันปวดเนาะเห็นบ่มันจับมือได้
ตั้งแต่เป็นอันคนที่คือเสียงมานี่
เบื้องคันมันมัวกะ ค่อยว่ากันเด้อพี่น้องครับเดี๋ยวไปข้างหลัง
อีก อีก อีก
นะ
โอเค
ไล่สดมา
อีกต้อง
สาวเนี่ย ปานพอนนเอารถทีมพอนนมานี่ ทีมพอนนมานี่
ทีมไล่บ่
ทีมพอนนมานี่
ถ้าเห็นผู้สาวปั๊บเพิ่นโฟกัสเลย
พอ โอเค ขอบคุณครับ
เลยบ่ซูมติ งานเข้าแล้วจูดี้สตูดิโอ <laughs> เว้ยเว้ยเว้ยทำไมอ่ะ อะไรแมงตอด
มันมีฟันน่ะ เอาจังไดล่ะ
เดี๋ยวครับ
โมมหลุดแล้ว โอ้บ่ได้ทอด กินอีเลีย
หมอนวดหมอนวดมาแล้ว
หมอนวดหน่อย
นะพอแล้วนวดให้
เอาเหยียบไปแล้ว เอา เสาอีหลี เหยียบ
ตายตาย มันนวดให้กันจ้ะ หมอนวด ตายตาย
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ตายแท้
ยอดมาก เป็นวิธีการล่ะ
เออเป็นวิธีการล่ะ เออเอาเออตาย เสาแท้เสาแท้ เสาแท้
เศร้าไปเลยหายไปเลย
เสาแท้
หายจากโลกที่ดอกบงส้ม ป้าดว่ามันได้หมอนวดไม่ได้ใส่ได้หมอนวดพิเศษแต่พ่อตัว
พ่อหนูไม่ได้ขึ้นฉากนะวันนี้
อะไรนะ
วันนี้ขอพักก่อน
เออได้ได้พรุ่งนี้ค่อยขึ้น
พรุ่งนี้ก็ขึ้นไม่ได้
ทำไม
15ต้องไปถ่ายรายการ
โอ้ย สรุปเราไม่ได้ขึ้นดอกพี่น้อง
นอกจากหลังจากวันที่16ไปนะ
18ก็รอ18หลัง18นั่นแหละหลังเพลงออกก็ขึ้น โอ้ย ห้าเด็กแบบ
พี่เอ็นจีละบ้านเราเปล่า พ่อมาขึ้นเลยพ่อ ส่งงานดีเลยอ่ะ โอ้ยเห็นแล้วส่งก็อยากส่งเขา
เอา พ่อก็สิส่งซุมื้อแล้วเนาะเห็นหนูส่งงานพ่อก็ส่งงานให้กัน
โอ้ ลาว่าเมื่อคืนพ่อก็ส่งงานดีเลยอ่ะ ลา โอ้ยเห็นแล้วส่งก็อยากส่งเขา
เอา พ่อก็สิส่งซุมื้อแล้วเนาะเห็นหนูส่งงานพ่อก็ส่งงานให้กัน
โอ้
เทพธิดารัตนาภรณ์ สวยขึ้นทุกวันนะเจ้านี่นะ
เอาคุณว่าถามมาละสิไปอยู่ไหน
เอาไปประทัดหอดย่ามเนี่ย แล้วเจ้าอยากไปเกิดอยู่บ่ฮะ
อยากไปอยู่จ้า
อยากไปเกิดอยู่ไสล่ะลูก
ลพบุรีจ้ะ
ฮะ
ลพบุรีจ้ะ
อยากเกิดอยู่ลพบุรี เป็นอย่างคืออยากเกิดอยู่ลพบุรี
สระบุรีคนไปหลายจ้า
สระบุรีคนไปหลาย เดี๋ยวไปปรึกษากับอาจารย์อำนวยเด้อ ดีเหตุการณ์บ้านมาดีมาก เทพธิดาอุ๋งอิง
นะคะ
พูดโพ่เนาะ
อย่างจ้ะ
ออกคนโหนกระแส
เอา
แล้วเจ้า อยากลงไปเกิดในเมืองมนุษย์บ่
ไปจ้ะ
อยากไปเกิดอยู่ไสล่ะ
สารคามจ้ะ
เหตุไฉน เจ้าถึงอยากไปเกิดอยู่สารคาม
ลุงอำนวยอยู่บ้านเพงจ้ะ
ลุงอำนวยอยู่บ้านแพง คือว่าไปสระบุรีล่ะ
บ่ไปดอกจ้ะคนไปหลายแล้ว
<laughs> ดี ดีมาก เดี๋ยวพอสิพิจารณาอีกทีหนึ่งพอขอให้พวกเจ้าโชคดีทุกองค์กันแล้วกัน
ดี to you Happy birthday โอ้ย ผมคิดว่ามันเกิดเพราะแล้ว
เปิดไฟไปหาพ่อใหญ่กับหลานสาวพากัน
ครับผูกแขนกับบ่มี
โอ้ยพอพัง
นี่เด้ค่ะ
<laughs>
นี่ไหมพี่ใหญ่ไหมหยอดแต่นางเอกก็หยอดตั้งแต่ สีแรกเข้าไปนี่ไหม
บ่
เสาอยู่เนี่ย
หยอดตั้งแต่มา ของพ่อบ่กอกไว้มือแรงนี่ มันสิบ่รอ มันสิได้แต่งหน้าหลายเทีย เอานี่ดิแล้วแต่คุยกับพี่น้ำเพชรเลย
หนึ่งสอง สาม โอ้พ่อสามเคย น้องยังบ่เคยหาใคร อยากได้หาอายมาหลอกให้หา หากอายฮักจริง ทางน้องบ่มีปัญหา ยินดีรับอายเข้ามา เป็นเลยพ่อตาแม่ยายห่วง โอเค